สวัสดีครับกิติครับ ThaiTime Channel ครับวันนี้กิติมาอ่างทองครับอำเภอป่าโมกครับโครงการไพรัชครับวันนี้มาในโครงการครับบ้านหลังนี้ถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับท่านผู้ชมเสร็จ เจ็ดสิบ ทำต่อไม่ได้ที่เหลือนี่ก็จะไปทำหน้างานครับอย่างเช่นตีระแนงมุงกระเบื้องอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ลูกกรงบางส่วนนะฮะซุ้มบันไดบางส่วนนี่ก็ไปทำหน้างานครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านทรงไทยพื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรครับ ซุ้มศาลา นะฮะซุ้มระเบียงหน้านะครับประมาณสามสิบตารางเมตรนะครับซุ้มบันไดประมาณนะผมประมาณคลาดเคลื่อนขอโทษด้วยนะฮะสิบสองตารางเมตรครับแล้วก็ตัวเรือนครับนะฮะตัวเรือนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปดูบ้านทรงไทยของไพรัชทรงไทยครับโอเคครับ นะฮะ นี่คือบ้านทรงไทยที่กิติโอ้โหเอามาฝากเพื่อนๆหลังนี้นะครับหน้ากว้างสิบหกนะตัวเรือนนะครับ อ้าวผมเอาเฉพาะซุ้มก่อนสามคูณสามบันไดทางขึ้นเนี่ยผมไม่ได้นับนะฮะ สามคูณสี่ครับซุ้มบันไดตรงนี้อยู่ข้างหน้าที่หอนกนะครับรวมทั้งชานพักนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณสี่คูณสามก็สิบสองครับส่วนระเบียงที่เห็นสูงๆนะฮะตรงนี้นะฮะ ไปนู่นนะฮะสิบเมตรนะครับลึกสามก็ประมาณสามสิบตารางเมตรนะครับส่วนตัวเรือนจากหัวมุมห้องเลยครับฝั่งนู้นนะฮะไปนู่นเลยนะฮะผมประมาณไว้แล้วครับประมาณสิบหกเมตร ขาดเหลือเกินขอโทษจริงๆครับผมใช้วิธีไปยืนนับช่องนะครับอาจจะมีการพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรเอาเป็นว่าพื้นที่นะครับลึกแปดนะฮะกว้าง สิบหกตรงนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดรวมเบ็ดเสร็จหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขาดเกินขอโทษด้วยนะครับบ้านเรือนไทยที่ไพรัชทรงไทยเตรียมจัดส่งครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับท่านผู้ชมหลังคายังไม่ได้มุงนะที่เหลือทำหน้างานครับเสานี่ถี่ยิบเลยไม่ต้องห่วงครับนะฮะไม้สักทองครับท่านผู้ชม นะครับใช้ไม้สักทองในการทำบ้านทรงไทยครับ ไม้ของไพรัชทรงไทยเนี่ย ผ่านการอบแห้งมาอย่างดีครับท่านผู้ชมนะฮะอบแห้งอย่างดี นะครับไม่ต้องห่วงครับเรามีแปรรูปจากโรงงานเสร็จแล้วนะฮะค่าโรงอบอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชมอบนานด้วยนะไม่ใช่อบแป๊บเดียวนะอบเสร็จแล้วก็เอามาเนี่ยเอามาประกอบอย่างที่เห็นครับพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าครับนี่หลายหลังเลยนะตอนนี้นะนี่อีกหลังหนึ่งนะท่านผู้ชม นะครับตรงนู้นอีกหลังหนึ่งเอาหลังนี้แล้วกันอ่ะ หลังนี้นะครับเป็นบ้านทรงไทยนะฮะ เรือนหมู่บ้านกลุ่มถือว่าใช้ได้นะเพราะว่า อ่าเป็นรูปตัวยูได้ไหม เป็นรูปตัวยูก็ได้นะท่านผู้ชมนะฮะจะเรียกไงก็ได้นะครับเพราะมีหนึ่งซุ้มอ่ามีชานพักแล้วก็มีหนึ่งซุ้มหอนกนะฮะแล้วก็หนึ่ง ระเบียงหน้าแล้วก็มีศาลาอยู่หน้าบ้านนะอยู่ตรงกลางของตัวบ้านนะครับแล้วก็เรือนซ้ายขวาสองหลัง ด้านหลังอีกหลังหนึ่งฮะขวางนะฮะด้านข้างกระนาบข้างสองหลังนะท่านผู้ชมความสูงนี่ตามมาตรฐานบ้านทรงไทยของไพรัชทรงไทยครับไม่ต่ำมาสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนครับนะอันนี้ขาดเหลือขอโทษนะบางทีอ่ะลูกค้าอาจจะออเดอร์มาอาจจะเกินหรือว่าอาจจะต่ำลงมานี่แล้วแต่นะฮะแต่มาตรฐานของเขาจะอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมลูกกรงนี่โอ้โหทรงยาวสูงเลยฮะสูงมากครับประมาณสองเมตรนะลูกกรงตรงนี้นะท่านผู้ชมเสานี่โอ้โหหน้าสิบมีครับนี่หน้าสิบนะไม่ต่ำมาหน้าสิบท่านผู้ชม โอเคนะครับอาจจะมีหย่อนหย่อนอ่อนๆเต็มเต็มแก่ๆนี่มีหลักเสานะครับแต่ไม่ต่ำมาหน้าสิบนะครับโอ้โห เสเสคู่เสเดียวนะครับนะ คานคาน นะสอง สองแปดนิ้วแปดนะฮะสองนิ้วครึ่งแปดเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับนี่ยอดก็โอ้โหหน้าใหญ่อะท่านผู้ชมนะหน้าใหญ่นะครับอือหือดูนะฮะเท้าของเท้าแขนสวยงามครับท่านผู้ชมพื้นที่ก็อาจจะเกะกะสำหรับการถ่ายทำแต่ความสวยงามไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับท่านผู้ชมนี่ฮะบ้านของ ไพรัชทรงไทยข้างหลังมีนั่งร้านอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมพื้นที่ใช้สอยอย่างที่ผมบอกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางเมตร หน้ากว้างสิบหกลึกผมคำนวณแล้วนะว่า ไม่ต่ำกว่าแปดนะครับนะแปด อาจจะเกินก็ได้นะครับแล้วก็ รวมๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วกันนะฮะถ้าขาดเหลือก็ ขอโทษด้วยนะครับเพราะผม ใช้วิธีการคำนวณเอานะฮะเอาเป็นว่าหลังใหญ่จริงๆท่านผู้ชมดูเสาก่อนนะครับเสาผ่านการอบ ผ่านการใช้ การอบแห้งอย่างดีนะนะไม้เกรด A นะฮะ นี่ไม้เกรด A ครับไม้สักทองทั้งหลังเลยครับท่านผู้ชมนะเป็นเสากลมนะครับนะ นะครับนี่ฮะก็มีการบากหัวเสา บากตีนเสาตีนเสาเพื่อจะใส่เหล็กปลาเลสนะครับซ้ายและขวา ทั้งด้านหน้าและด้านหลังหรือว่าด้านข้าง ซ้ายและด้านขวานั่นอยู่ที่มุมเสาด้วยนะ ตำแหน่งของเสานะครับ อ่าแต่ตรงนี้เห็นไหม ฝั่งซ้ายและฝั่งข้างฝั่งฝั่งซ้ายนี้แล้วก็ไปด้านหลัง แต่บางทีก็หันไปหน้านะแล้วแต่ครับโยกแบบนี้ไม่มีทางโยกสั่นคลอนเลยครับนะการทำแบบนี้ก็เรียกว่าโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยท่านผู้ชม นี่ลักษณะการทำบ้านนะครับฝาเฟียมนะฮะเฟนเฟียมอ่าสวยงามนะฮะเฟียมโอ้โหลูกไม้ยาวเลยท่านผู้ชมดูนะเฟียมไม้ยาวเลย นะครับโอ้โหสวยงามครับ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมครับเสาฮะเดี๋ยวคำนวณเสาให้เพื่อนๆดูนะครับบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับแถวละ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่แปดอ่ายี่แปดยี่เก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองนะฮะซุ้มอีก อ่าหก สามสิบสองกับหกสามสิบแปดท่านผู้ชม อ่าหมายถึงว่าเสาซุ้มด้วยนะฮะยังมีเสาบันไดด้วยนะฮะยังไม่ ยังไม่เตรียมพร้อมอยู่นะครับจะไปทำหน้างานครับท่านผู้ชมนี่คือเรือนไทยนะฮะเรือนไทยโอ้โห เดี๋ยวขึ้นไปชมข้างในนิดนึงครับท่านผู้ชมใช้บันไดบันไดยังไม่ได้เสร็จก็ต้องขึ้นทางนี้ก่อน นี่ อ่ะขึ้นมาดูครับ บ้านทรงไทยนี่มีมนต์เสน่ห์จริงๆนะท่านผู้ชมดูนะฮะ อ่าผมขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่เห็นไหม ตรงนี้ชานพักต่างระดับนะฮะมีอยู่สองช่วงนะครับชานพักนะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูฮะลงสีไว้แล้ว ตรงนี้นะฮะก็ประมาณสี่ นะฮะสี่คูณ สามประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ขาดเหลือขอโทษด้วยตรงนี้สิบสองตารางเมตรนะฮะซุ้มหอนกแล้วก็ ชานพักบันไดนะนี่ฮะตีฝ้าเพดานไว้แล้วครับที่เหลือก็ไปมุง กระเบื้องหน้างาน นะครับขึ้นมาแล้วครับตรงนี้สิบสอง ตรงนี้ก็สามนะฮะดีระเบียงนี้นะฮะ นะ ขึ้นมาตรงนี้สาม สามคูณสิบนะครับนี่ฮะกว้างขวาง ประมาณการนะฮะ แต่การเคลื่อนก็นิดหน่อยไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม นี่นี่ฮะ นะประมาณสามคูณ เท่าไหร่ฮะ สามคูณสิบสามสิบตารางเมตรเฉพาะระเบียงหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทำคล้ายๆศาลานะแต่ว่า อยู่ในพื้นเดียวกันกับระหว่างตัวเชื่อมบ้านนะตรงนี้นะนี่ไหมศาลา นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะ นี่ฮะท่านผู้ชมนะเห็นหลังคาเลยครับ ที่เห็นคือไม้สักทองนะครับอ่าที่โยงอะไม่ใช่นะ <laughs> เดี๋ยวไปถึงเวลาก็แกะออกนี่ฮะสาวแขนแกะสลักลวดลาย ครับผมวันนี้มาโครงการไพรัชทรงไทยครับเอามาดูครับ อ่าตัวเชื่อมอ่าตัวเชื่อม นะครับไม่ต่ำกว่าสามครับห้องนอนสามครับแต่ยาวไปนู่นนะครับแปด แปดจากนี้ไปนู่นแปดนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยเรามาเยี่ยมชมนิดหนึ่งว่าการทำแบ่งแบ่งโซนแบ่งกันยังไงครับ นี่ฮะท่านผู้ชมดูครับตรงนี้ก็สามฮะคูณแปดนะฮะแปดสามยี่สิบสี่ตารางเมตรนะฮะตัวเชื่อมระหว่างห้องนะ นะฮะตรงนี้ก็ จะเป็นห้องทางเข้านะครับแล้วดูหน้า ฝาเฟียมก่อนครับนี่สายบัวยาวนะครับท่านผู้ชม นี่สายบัวยาวนะฮะแล้วก็กั้นกลางด้วยลูกฟักแนวแนวนอนนะฮะ นี่โอ้โหสวยครับตรงนี้ก็ดูแล้วก็เป็นประตูห้องนะฮะอ้าวยังไม่ได้ใส่ตัวจับไว้ก็อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอาจจะ อ่าจับยากนิดหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ อ่า ตัวจับประตูครับกามาแล้วครับนี่ในห้องนะฮะห้องนอนที่หนึ่ง นะครับนี่ แบ่งเท่ากันนะครับแปดเมตรก็หารสองหารสองก็เท่าไหร่ครับสามคูณประมาณสามคูณสี่ครับท่านผู้ชมนี่ สองห้องนะครับที่ฝ้าเพดานไว้แล้วนะฮะท่านผู้ชมพร้อมแยกแล้วก็จัดส่ง แต่ไม่แน่ชัดว่าไม่แน่ชัดนะครับว่าวันไหนจะส่ง นะครับกิตติก็ยังไม่ได้ถามพี่ไพรัตน์นะครับแต่ว่าได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ห้องระหว่างห้องนะกั้น มีบานประตูนะฮะนี่นะฮะข้างบนก็มีการแกะสลักลวดลายสวยงาม นะครับลวดลายแล้วแต่ลูกค้าสั่งออเดอร์มานะห้องนอนที่สองครับ นี่นี่ฮะ สามคูณสี่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมโอเคนะฮะสิบสองตารางเมตรแต่ละห้องความสูงจากพื้นไปถึงฝ้าเพดานนี่ไม่ต่ำกว่าสามเมตรขึ้นนะสามเมตรสิบเซน นะฮะใต้ถุนก็ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบห้าไม่ต่ำนะครับ แต่ถ้าขาดเหลือเท่าไหร่ขอโทษด้วยนะสองห้องนอนแล้วนะครับนี่ก็ระหว่างตัวเชื่อมเดินไปข้างหลังก็จะมีบานประตูด้วยนะครับแล้วก็ไว้ปิดเปิดฮะนะฮะเดี๋ยวก็อาจจะใส่ ลูกกรงให้ประมาณ เจ็ดสิบหรือหนึ่งเมตรนะฮะตรงนั้นไม่อย่าเข้าใจผิดนะครับนี่ฮะบานประตูอีกบานนึงฮะ นี่อีกหลังนึงครับท่านผู้ชมนี่สามหลังใหญ่เลยนะ นะครับทางเข้าก็ด้านข้างด้านหน้าตรงนี้ทำเป็นห้องรับแขกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับห้องนอนซ้ายขวาสองห้องนี่ นะฮะ นี่ นะครับ ก็ประมาณ สามคูณห้านะฮะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมโอเคนะฮะฝ้าเพดานนะครับ นี่คือห้องรับแขกห้องใหญ่นะครับห้องใหญ่กว่าห้องนอน ทีนี้ห้องนอนซ้ายขวาก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ด้วยท่านผู้ชมอีกหลังหนึ่งนะนี่อีกหลังหนึ่งนี่ ก็มองแล้วก็นู่นบานประตูหนึ่งห้อง สองห้อง นะครับ นะฮะแล้วก็ห้องห้องนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่า อ่า ทางเข้าอ๋อห้องเดียวครับท่านผู้ชมห้องนี้ทำเป็นห้องรับแขกไปเลยโอ้โหทำไมอะครับเพราะว่าหน้าต่างเนี่ยเห็นไหมบานเฟียมบานพับ เนี่ย นะครับเนี่ยพับได้ฮะเฟียมกับพับได้ฮะ เขายังไม่ นี่ฮะเวลาเรา เปิดห้องนะฮะเราก็เปิดเนี้ยพับได้นะบานเฟียมหมดเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเข้าใจผิดขอโทษด้วยนะ นี่ก็บานเฟียมนะฮะ พับแบบพับแบบเมื่อกี้นะฮะเป็นอย่างนี้ครับตรงดูช่องนู้นก็บานเฟียมนะฮะ ห้องนี้แหละครับเป็นห้องรับแขกแน่นอนเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหตรงนี้ก็แปดสามยี่สี่นะฮะตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้สามคูณสี่เออพูดผิดสามคูณแปดนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม สามคูณแปดห้องนี้ก็จะเป็นห้อง รับแขกแน่นอนนะครับกิติขอโทษด้วยเมื่อกี้ที่ห้องห้องหลังตรงกลางบอกว่าเป็นอ่ารับแขกเอาเป็นว่าสามห้องนอนแน่นอนครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ห้องรับแขกอยู่นี่นะฮะส่วนห้องน้ำนี่ อันนี้ต้องคุยนอกรอบกับไพรัตนะครับว่าเขาจะทำบางทีก็ต้องการทำข้างล่างก็ได้นะฮะ น่าจะทำข้างล่างแหละมันอยู่ที่ออเดอร์ลูกค้าด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆบอกอยากได้ห้องน้ำมันตัวบ้านก็บอกคุยกันนะ คุยนอกรอบนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับบอกว่าทำไมบ้านถ้าใหญ่ไม่มีห้องน้ำมันอยู่ที่เราตกลงกับเจ้าของโครงการนะครับว่าจะเอายังไงนะครับสั่งทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะครับโอเคครับวันนี้กิติครับอยู่ในอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับโครงการไพรัชทรงไทยเจ้าตำรับในการสร้างบ้านทรงไทยครับนะฮะอาจจะคิดจะสร้างบ้านทรงไทยสักหลังหนึ่งนะครับจะเอาหลังกลางหลังเล็กหลังน้อยอ้าวถ้าชื่อเต็มๆก็มีหลังเดียว <laughs> หลังรูปตัว L รูปตัว U นี่วันนี้ตัว U แน่นอน นะครับแล้วก็ เป็นเรือนหมู่เรือนกลุ่มหลังใหญ่กว่านี้ หรือว่าเล็กกว่านี้ได้หมดเลยครับ ใช้ไม้สักทองทั้งหลังผ่านการอบแห้งอย่างดีฝาเฟียม สายบัวนะฮะเฟียม จะเอาแบบไหนคุยนอกรอบกับไพรัชทรงไทยส่วนราคาเนี่ยครับ โทรถามนะครับเพราะว่าราคามันขึ้นลงได้นะครับตามความข้อตกลงของลูกค้าคำว่าขึ้นลงเดี๋ยวเข้าใจผิดนะ ขึ้นลงคือว่าจริงๆแล้วไพรัชก็อยากให้ลูกค้านะโทรมาคุยกับเขานะครับจะได้ข้อมูลที่แน่นกว่ากิตติคุยนะครับกิตติแค่ชี้เป้าสร้างบ้านทรงไทยแค่นั้นเองครับวันนี้กิตติไปก่อนอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ หนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหน้า แล้วก็ ศาลานะครับ สามห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องรับแขกใหญ่วันนี้กิติไปก่อนนะครับราคาอย่าเคร่งครัดนะฮะคิดจะสร้างบ้านให้คุณภาพอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ต้องไม้สักทองนะครับเพราะไม้ผ่านการอบแห้งดีไม้ใหม่ดีที่สุดดีกว่าไม้เก่าอยู่แล้วครับท่านผู้ชมบางคนไม่เข้าใจนะนี่พูดนอกเรื่องนะ สร้างบ้านไอ้ไม้เก่าเอ้ยมันถูกดีนะฮะเดี๋ยวอยู่ไม่นานนะฮะอยู่ เรายังไม่ไปเลยเขาขอโทษทีบ้านรุดทรุดโทรมเลยแล้วรู้สึกจะไม่ดีตอนท้ายนะผมก็อยากแนะนำให้สร้างบ้าน ไม้สักทองแล้วก็ไม้ใหม่นะฮะมันอยู่ชั่วลูก เราแล้วแล้วก็ลูกอีกอาจจะไปหลานอีกท่านผู้ชมมาอยู่ที่การบำรุงรักษาด้วยวันนี้กิติต้องไปก่อนกดติดตามด้วย ThaiTime Channel ชี้เป้าซื้อบ้านทรงไทยไพรัชทรงไทยป่าโมกอ่างทองครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ